สวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมีการประชุมผู้ปกครองนะคะ หัวข้อโครงการประชุมสัมมนาสานสัมพันธ์ วันเปิดภาคเรียนนะคะ ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลเขาบางแกรกนะคะ
คุณครูเบญจวรรณสัจชาค่ะ คุณครูวรีพรแก้วเม่น แล้วก็คุณครูสาดินีนะคะครูหมวยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้จะมีเรื่องชี้แจงทำความเข้าใจทั้งหมด สิบสี่ ข้อ แต่ว่าใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ เรื่องที่สองก็คือ ให้ผู้ปกครอง ตอนเช้านะคะ ไม่ให้ผู้ปกครองมาส่งเด็กเร็วเกินไป ที่ผ่านมาประมาณหกโมงเช้าอ่ะจะมีผู้ปกครองเอาเด็กมาทิ้งหน้าโรงเรียนแล้วซึ่งคุณครูอ่ะจะมาทำงานกันประมาณเจ็ดโมง แล้วก็อยากให้ผู้ปกครองมาส่งเด็กเวลาเจ็ดโมงครึ่งตอนเช้านะคะ แล้วก็ไม่ให้ทิ้งเด็ก ถ้ายังไม่เจอครูคนไหนอ่ะไม่ให้ทิ้งเด็ก เพราะว่ามันมีปัญหานะคะ เดี๋ยวเด็กอาจจะออกนอกรั้วหรือว่ามีปัญหาทีหลังนะคะ ให้เจอคุณครูท่านใดท่านหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วก็ ค่อย ค่อยกลับนะคะ สองอาทิตย์แรกสำหรับผู้ปกครองชุดนี้นะคะ สองอาทิตย์แรกให้รับเด็กครึ่งวันค่ะ คือห้าโมงเช้าครึ่ง ยังไม่ให้นอน เนื่องจากว่าเด็กอยู่นานเกินไปแล้วเด็กจะร้องนะคะ ก็ยังไม่ให้นอน แล้วพออาทิตย์ที่สามก็จะให้รับปกติคือสามโมงเย็นนะคะ บ่ายสามโมงเย็น เวลารับส่งก็ให้ส่งทางประตูเดียว ปกติเราจะส่งทางประตูหลัง แต่ว่าปีนี้ มันเป็นโควิดนะคะ เขาก็เลยต้องให้ส่งประตูหน้า เพราะว่าต้องมีการคัดกรองด้วยนะคะ เรื่องที่สามคือ มีเรื่องจะสอบถามว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่เนี้ย บุตรหลานของท่านไปต่างจังหวัดหรือพ่อแม่ไปอยู่กับพ่อแม่มาไหมช่วงปิดเทอมเนี้ยค่ะ มีไหมคะ แล้วมีญาติที่มาจากต่างจังหวัดอะไรไหม ไม่อยากให้ปิดบังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมา เฝ้าระวังร่วมกันนะคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มีมีมาจากจังหวัดไหนคะ ตอนนี้เด็กยังอยู่ราชบุรี แล้วมาวันไหนอะคะ ไม่ใช่จะมาวันไหนคะเด็ก ถ้าเด็กมาเราขอความร่วมมือผู้ปกครองยังไม่ให้เด็กมาศูนย์ได้ไหมคะสองอาทิตย์เนาะ ค่ะขอบคุณค่ะ อยู่บ้านก่อนนะคะ อ่า เรื่องที่สี่เรื่องไลน์ คือว่าผู้ปกครองในที่นี้ เล่นไลน์กันไหมคะ เล่นเนาะ ใครทำไลน์ไม่เป็นมีไหมคะ อ่าอันนี้ทำให้แล้วนะคะทำให้แล้ว คือว่าเราอ่ะบางทีเราจะแจ้งกิจกรรมสมมุติเราจัดกิจกรรมที่โรงเรียนเราก็จะส่งรูปภาพหรือว่าเป็นการชี้แนะผู้ปกครองอะไรเงี้ยทำได้แค่อาหารกลางวัน ได้อาหารเสริมนมแค่นั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาสมมติคุณครูนัดผู้ปกครองมาประชุมรับชุดนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่จะว่าลูกฉันทำไมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากให้เข้าใจว่าเดี๋ยวเราไปได้ปีหน้านะคะปีนี้เรายังไม่ได้ให้เด็กโตไปก่อนนะคะ เรื่องที่แปด ทางศูนย์มีกิจกรรมออมทรัพย์ ให้ผู้ปกครองนำเงินมาให้เด็กออมที่โรงเรียนนะคะ แต่ก่อนปีที่แล้วมีปัญหาคือว่า ผู้ปกครองฝากเงินเยอะนะคะบางคนวันละร้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีเงินหายด้วยแล้วก็มีเงินไม่ครบอยากให้ผู้ปกครองนำมาแค่บาทสองบาทห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องเอามาเยอะถ้าจะฝากเยอะแนะนำให้ไปฝากกับธนาคารอันนี้เราเป็นการให้เด็กมาหัดหัดออมทรัพย์เฉยๆนะคะ คือไม่ต้องเอามาเยอะเอามาน้อยๆพอ ต่อไปนะคะ เรื่องที่เก้า แจ้งให้ผู้ปกครองทราบว่าทางศูนย์เด็กเล็กเราไม่เน้นการอ่านออกเขียนได้นะคะ บางคนก็ว่าเอ๊ะอยู่ศูนย์แล้วทำไมยังเขียนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือว่าเดี๋ยวเราไปเรียนกันจริงๆช่วงโรงเรียนอนุบาลนะคะเด็กศูนย์เป็นการเตรียมความพร้อมเฉยๆไม่มีการบ้านด้วยค่ะไม่มีการบ้านคือเราจะเอาเด็กมาให้ช่วยเหลือตัวเอง แปรงฟันเองเข้าห้องน้ำเองทานอาหารเองทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนแค่นั้นนะคะ ไม่มีการที่แบบว่าจะให้เด็กมาเขียนเพราะว่ามันเป็นอ่า เป็นอะไรที่มันเกินพัฒนาการของอ่ารู้จักรู้จักซะด้วยแต่ครูตาไปฉีดวัคซีนฟังนะคะห้องครูตาก็จะมีเด็กชายธนพัฒน์มุมานผู้ปกครองอยู่ตรงไหนคะ ห้องครูตานะคะ เด็กชายสุภกรละลอกค่ะ อ่าห้องครูตา เด็กชายนัชชานนท์วรรณภาพอ่าห้องครูตารู้จักครูตาเนาะเด็กชายภาสวรนาคชัยยะ รู้จักครูตาไหมคะ อันนั้นครูแก้ว ห้องครูตาริมเลยค่ะ ริมขวามือ มาส่ง แต่เขาไม่ให้เข้ามาในนี้ใช่ไหมอ่า อ่าต่อไปเด็กชายภูดิตเพียรธัญการ ห้องครูตารู้จักแล้วเนาะ ต่อไปเด็กชายกิรติลีล้อม ห้องรู้จักครูตาไหมคะ อ่ารู้จัก เด็กชาย พานรินทร์เสือพุทธ ครูตารู้จักไหมคะ เด็กหญิงณัฐพรวิไลชื่น ครูตานะคะ เด็กหญิงณัฐการกิติบุญบุญบุญรัตน์หรือบุญวัฒน์ บุญวัฒน์ห้องครูตาค่ะ อ่า ต่อไปห้องครูแก้ว ครูแก้วยกมือหน่อยค่ะ ครูแก้วคนนั้นนะคะ ห้องครูแก้ว เด็กชายธีรพัฒน์ดวงมาลา นี่ใช่ไหมคะ อ่า ครูแก้วรู้จักนะคะ เด็กชาย ธนพัฒน์มัทวสูตร หนูหันไปมองครูแก้ว จำไว้ครูแก้วคนนั้นนะคะ เด็กชายเศรษฐพงษ์คงเพียร อ่า รู้จักนะคะ เด็กชายพัชรพลลังสี เด็กชายพัช พัชรพรหลังสีคือคู่แฝดนะคะ อยู่ห้องครูแก้ว เด็กชายธนบูรณ์พลายอิน ห้องครูแก้วนะคะ เด็กชายธนกิจแก้วมณี ห้องครูแก้ว เด็กชายธนาทิพย์ปู่สาร อยู่ไหมคะ ธนาทิพย์ปู่สาร มาไหม อยู่ห้องครูแก้วนะคะ เด็กหญิงสิริประภา สิริประภาโคตภู ห้องครูแก้วนะคะ เด็กหญิงปพิชยาฝักสารห้องครูแก้ว อ่ะต่อไปห้องครูหนึ่งรู้จักครูหนึ่งไหมคะ มีใครไม่รู้จักครูหนึ่งบ้าง ไม่รู้จักนะ อันนี้ครูหนึ่งนะคะ เป็นหัวหน้าศูนย์ที่นี่ ค่ะ เด็กหญิงธนมิตาอัมพาราม อยู่ห้องครูหนึ่งนะคะ เด็กหญิงณัชยาแซ่ลี อ่า อยู่นี่นะคะ เด็กหญิงวันวนัทขำอิง จ้าเด็กชายสิริพัฒน์ เอ้ย เด็กชายสิริพัฒน์วงปาน ถูกต้องค่ะ เด็กชายทวีชัยจิตซื่อ เด็กชายธีรพัฒน์เหมหงสา ค่ะ เด็กชายบัญ บัญญพลพิสมัย ค่ะ เด็กชายอิทธิศักดิ์พัสสาริกร เด็กชายอาจรวิทย์อินทิม และเด็กชายธนกรแก้วสาอยู่ห้องครูหนึ่งนะคะ เรื่องสุดท้าย สุดท้ายจริงๆคือ เป็นเรื่องที่ฝืนใจผู้ปกครอง ไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองมาเฝ้าเด็กนะคะ ก็ต้องทนว่าเด็กต้องรอแน่นอน เพราะว่าช่วงนี้โควิดเขาจะไม่ให้ผู้ปกครองเข้ามาในศูนย์เลย วันเปิดเรียน คุณครูจะรอรับเด็กอยู่ด้านนอก เด็กอยู่กับห้องใครให้ผู้ปกครองส่งกับครูคนนั้น แล้วให้ผู้ปกครองกลับ นะคะ ร้องค่ะร้องแน่นอนร้องดิ้นอะไรก็แล้วแต่แต่ก็มันจะเป็นแค่สองอาทิตย์แรกหลังจากนั้นก็ก็จะปรับตัวได้อันนี้ก็ฝืนใจหน่อยไม่มีการเข้ามาประตูหลังมาแอบเกาะ หน้าต่างอะไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเด็กคนอื่นเห็นก็จะร้องอีกนะคะถ้ามาส่งเด็กแล้วถ้าเด็กอยู่ในศูนย์เด็กได้รับ อุบัติเหตุหรือได้รับสิ่งใดทางศูนย์รับผิดชอบนะคะ หลังจากที่มาส่งแล้วจนถึงเวลาที่ผู้ปกครองมารับค่ะสำหรับคุณครูก็จะมีแค่นี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพอเลิกประชุมปั๊บให้ผู้ปกครองรับนม กับรับชุดกีฬาที่คุณครูประจำชั้นเดี๋ยวแนะนำนักวิชาการศึกษาที่นี่นะคะมีอะไรจะพูดกับผู้ปกครองเล็กน้อยนะคะ ขอเชิญค่ะ
ดิฉันนะคะนางสาวกัญญากรเหมะนะคะในนามนักวิชาการศึกษาเทศบาลตำบลเขาบางแกกนะคะก็มีเรื่องสองเรื่องแต่จริงๆก็คือครูหนึ่งได้พูดไปหมดแล้วนะก็จะมาเน้นย้ำนะคะก็คือว่าเวลารับส่งเด็กช่วงเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็รับเด็กเด็กและเด็กรุ่นนี้คือเด็กสองขวบครึ่งวันแรกตอนช่วงสองอาทิตย์สัปดาห์แรกใช่ไหมคะ ก็รับด้านหน้าด้านเดียว ก็ ด้านหลังเราจะปิดประตูไม่ให้เข้าเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดปัญหาคือว่าบางช่วงเช้าอะค่ะมันจะมีรถนมมาส่งแล้วถ้าเกิดแบบว่าผู้ปกครองมาส่งเด็กทางด้านมารับมาส่งทางเด็กทางด้านหลังด้วยอะมันจะเกิดปัญหาเราก็เลยมีนโยบายใหม่เปลี่ยนนโยบายจากปีที่แล้ว มารับส่งทางด้านหน้าแทนทางเดียวเข้าทางทางด้านหน้าสะดวกกว่าเนาะเพราะว่าบางทีทางด้านหลังรถเขาเข้าออกอ่ะมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แล้วก็อีกทีนึงเรื่องนึงนะคะก็คือ เราไม่อนุญาตนะคะให้ผู้ปกครองขึ้นมาบนอาคารนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดด้วยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าช่วงเด็กใหม่อะค่ะเด็กจะติดผู้ปกครองถ้าเกิดผู้ปกครองยังอยู่อาคารอะยังไงเด็กก็คือร้องกลับบ้านก็คือตัดใจนิดนึงเนาะไงเห็นใจกันด้วยนะคะแล้วก็เราก็เห็นใจผู้ปกครองเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเด็กอยู่กับอยู่กับศูนย์เราดีค่ะโอเคทุกอย่าง ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะจะดูแลให้เหมือนลูกคนนึงเลยใช่ไหมคะพี่หนึ่ง ค่ะโอเคค่ะแล้วก็กองการศึกษาก็มีข่าวแจ้งเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือค่ะขอบคุณค่ะ
อันไหนเป็นเด็กใหม่บ้าง ห้องครูหมวยรู้จักครูหมวยแล้วเนาะ ห้องครูสาวคนไหนเด็กใหม่คะ อ่าเด็กใหม่ห้องครูสาวได้แก่เด็กหญิงธีรการอึ่งขวัญใช่ไหมคะ คนไหนเอ่ยอันนี้นะคะครูสาว อันนี้ครูสาว แล้วก็เด็กหญิงมนทิตามีพงศ์ อันนี้ครูสาวนะคะอยู่ห้องครูสาว แล้วก็มีเด็กชายกวินภพบัวเถื่อน อ่าห้องครูสาวนะคะ แล้วก็ เด็กชาย เด็กชายเหรอเนี่ย ตอนแรกพิมพ์เด็กชาย เด็กหญิงธนชิดาอนุพัฒน์มาไหม ยังไม่มา เด็กชายศิริวิทย์สิริพิษคนไหนเอ่ยอ่านี้ห้องครูสาวนี้นะคะ เด็กชายธนโชติวิถีเทพ อ่านี่ห้องครูสาว แล้วนี่ใครคะ เด็กหญิงภัทรพรเสือพ่วง อันนี้ห้องครูสาวนะคะ นี่ห้องครูสาวอยู่ตรงนี้เวลามานะคะ อ่าห้องครูหมวยมีไหม รู้แล้ว ห้องครูจวบรู้ไหม คนไหนคะ สองคนล่าง เด็กหญิงพิมลพัฒนาชัยเริ่ม รู้จักครูจวบเนาะ เด็กชายสรายุทธปทุมสูตร อันนี้ครูจวบรู้จักนะคะ อ่าเดี๋ยวผู้ปกครองเก่าฟังไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าผู้ปกครองจะทราบแล้ว เรื่องเวลารับส่งเด็กตอนเช้า ปีนี้เขาให้รับส่งทางเดียวคือทางประตูหน้า เพราะว่าเราจะมีการคัดกรองประตูหน้าประตูเดียวนะคะ ก็มาส่งเด็กเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ เจ็ดโมงเช้าครึ่งนะคะ อยู่จนกว่าจะเจอครูท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ไม่อนุญาตให้เอาเด็กมาไว้โดยที่ยังไม่มีครูรับนะคะ แล้วก็ มีเรื่องสอบถามค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถึงวันที่สิบสี่ เด็กไปต่างจังหวัดหรือว่ามีญาติจากต่างจังหวัดมาในครอบครัวเราไหมคะ ไม่มีเลย ไม่มีใครมาแล้วก็ไม่ไป มี มีใช่ไหม อ๋อกลับมาแล้ว ต่อไป ทางไลน์เข้ากลุ่มไลน์กันหมดแล้วเนาะเด็กเก่าอะเนาะ มีเด็กใหม่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ใช่ไหม
มีไหมคะ ห้องผู้หมวยดึงแล้ว ห้องผู้สาวดึงยังคะ
ห้องครูสาวดึงเข้ากลุ่มไลน์หรือยังคะ เดี๋ยวผู้ปกครองหลังจากเลิกประชุมมาเดี๋ยวผู้ปกครองมาทางไลน์กับคุณครูนะคะ คนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์เผื่อมีเรื่องอะไรชี้แจงจะได้พูดในทางกลุ่มไลน์นะคะ ห้องครูจวบเข้าหรือยัง เข้าหมดแล้ว
หมายคือยัง อ๋อ
การแต่งกายก็เหมือนเดิม วันจันทร์ชุดนักเรียน วันอังคารชุดกีฬาสลับกันอย่างนี้นะคะ แต่วันศุกร์ชุดผ้าไทยนะคะ เหมือนเดิม มีอะไรอีกไหมอ่าทีนี้จะมีเรื่องของ เงินที่เขาอุดหนุนมาเกี่ยวกับค่าเครื่องแบบนักเรียน ค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าหนังสือเรียน เดี๋ยวเชิญคุณครูชั้นสามขวบนะคะ อธิบายให้ผู้ปกครองฟังค่ะ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเอาเรื่องหนังสือก่อนนะคะ อันนี้มันจะเป็นหนังสือรายหัวของเด็กนะคะ เด็กสามขวบจะได้รับหนังสือคนละสี่เล่ม หนังสือจะเป็นประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นแบบลากเส้น พิมพ์ภาพต่อจุด แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ แล้วก็ภาษาอังกฤษนิดห หน่อยนะคะ เด็กๆจะได้ไปทั้งหมดคนละสี่เล่ม แต่คุณครูจะขอไว้ที่ชั้นเรียนนะคะ คุณครูจะเอาไว้สอนที่ห้องเรียน แล้วก็จะให้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ถึงเวลาจบปีการศึกษาปุ๊บ เดี๋ยวคุณครูจะแจ้งผู้ปกครองให้ทราบ ว่าพัฒนาการของเด็กๆนั้นอยู่ในระดับไหน แล้วก็เดี๋ยวจะมีสมุดพัฒนาการไปแจ้งผู้ปกครองนะคะ แล้วก็พอจบปีการศึกษาปุ๊บสี่เล่มนี้จะกลับไปคืนผู้ปกครองนะคะ ให้ผู้ปกครองดูค่ะ อ่า แล้วก็จะมี มันจะมีชุดนักเรียน อันนี้ก็จะเป็นปัญหาหน่อยชุดนักเรียน เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้คุณหนึ่งอธิบาย เดี๋ยวคุณครูจะแจกใบเสร็จไปนะคะ บางคนก็ซื้อชุดนักเรียนแล้ว บางคนก็ยังไม่ได้ซื้อ อ่ะ
ค่ะเรื่องของชุดนักเรียน
จบ
เขาจะมีอุดหนุนค่าชุดนักเรียนให้คนละสามร้อยบาท ทีนี้ผู้ปกครองบางท่านบอกว่าซื้อแล้วอยากเป็นรองเท้าบ้าง หรือว่าซื้อทั้งรองเท้าซื้อทั้งชุดนักเรียนแล้ว แต่ทีนี้บางคนบอกว่าซื้อมาแล้วอยากได้เป็นเงินได้ไหม จริงๆไม่ได้ แต่ก็สามารถทำได้ นะคะ
มี มีใครยังไม่ได้ซื้อมั้งคะ
ก็คือว่าใครยังไม่ได้ซื้อชุดนักเรียนยกมือขึ้น
อ่าต้องถาม อ่า ไปซื้อ ไปซื้อ ไปซื้อ
ใครต้องการอยากจะได้เป็นชุดนักเรียน หรือว่า